สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ BOON NEWS ในวันนี้ค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะสามารถรับชม BOON NEWS ได้ทาง Facebook BOONnews YouTube ข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom 072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า อย่าคาดหวังว่าเราจะต้องเห็นนู่นเห็นนี่ หรือเห็นอะไรอย่างที่เราเคยได้ฟังมา ตอนนี้ในเบื้องต้น แค่ว่าให้ใจคุ้นกับศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วทำหยุดทำนิ่งให้เป็นเสียก่อน ให้ได้ปีติสุขที่เกิดจากสมาธิ ให้ได้ตรงนี้เสียก่อน แล้วสิ่งที่เราจะเห็นภายใน ก็จะเป็นขึ้นมาเอง เพราะว่าสิ่งทั้งหลายมีอยู่แล้วในตัวเราไม่ต้องไปแสวงหาหรือไปควานหาอะไร เพียงแต่สิ่งเหล่านั้นเป็นของละเอียด ใจเราต้องละเอียดเท่ากับสิ่งนั้นจึงจะเห็นกันได้ ในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวสารที่น่าสนใจกันค่ะ วัดพระธรรมกายจัดพิธีฉลองชัยชิตังเม สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร 6,481 ล้านจบ เนื่องในวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 ค่ะ
81 ล้านจบ
เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่อยู่ร่วม ฉลองชัย
ตรงกับวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน
โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
7 วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี
กราบ
ได้จัดพิธีฉลองชัยชิตังเม
กราบ
สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร
ที่เกิดจากการสวด
6,481 ล้านจบ โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานี
และการเจริญภาวนา
GBN
จะดลบันดาล
เพื่อให้สาธุชนได้ร่วมพิธีกรรมพร้อมกันทั่วโลก
ให้สิ่งที่เราปรารถนา
โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระ
สำเร็จ
สาธ
ธรรมกายเป็นประธานสงฆ์
ุ
ในการนี้ท่านได้อ่านทบทวนโอวาท
เพราะเมื่อธาตุแห่งความบริสุทธิ์
โดยมีใจความว่า
ของทุกคน มารวมกัน
ใครมาสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรขอให้รวยสวนกระแส
ก็จะเกิดเป็นพลังอานุภาพ
ธาตุแห่งความบริสุทธิ์ที่เกิดจากการสวดและการเจริญภาวนา
ทำให้สิ่งที่ปรารถนา สำเร็จเป็นอัศจรรย์
จะดลบันดาลให้สิ่งที่เราปรารถนาทั้งทางโลกและทางธรรมสำเร็จหมด
อีกทั้ง บุญที่ทำมา ก็จะได้ช่องส่งผล
เพราะเมื่อธาตุแห่งความบริสุทธิ์ของทุกคนมารวมกัน
เพราะกระแสธาตุแห่งความบริสุทธิ์
ก็จะเกิดเป็นพลังอานุภาพ
จะไปเปิดช่อง
ทำให้สิ่งที่ปรารถนาสำเร็จเป็นอัศจรรย์
เชื่อมสาย ไปถึงอายตนะนิพพาน
อีกทั้งบุญที่ทำมาก็จะได้ช่องส่งผล
สาธุ
ฝ่ายมารก็ดึงไป
เพราะกระแสธาตุแห่งความบริสุทธิ์จะไปเปิดช่องเชื่อมสายบุญไปถึงอายตนะนิพพาน
สู่กระแสแห่งความกังวล แต่ฝ่ายพระ จะดึงไปสู่กระ
แสมหากุศล
ฝ่ายมารก็ดึงไปสู่กระแสความกังวล
เมื่อใจอยู่กับบุญกุศล
แต่ฝ่ายพระจะดึงไปสู่กระแสมหากุศล
ก็จะไปดึงดูดกระแสทานแห่ง
เมื่อใจอยู่กับบุญกุศลก็จะไปดึงดูดกระแสทานแห่งบุญที่เราเคยสั่งสมมา
ที่เราเคยสั่งสมมา มาช่วยให้ฝ่ากระแสวิกฤต
มาช่วยให้ฝ่ากระแสวิกฤตไปสู่ชีวิตที่ดีที่งดงาม
ไปสู่ชีวิตที่ดีที่งดงาม
ที่จะนำความสุขกายสบายใจ
ที่จะนำความสุขกายสบายใจ
มาให้แก่เรา ทั้งธุรกิจการงานและความสำเร็จของชีวิต
มาให้แก่เรา
เพราะฉะนั้น
ทั้งธุรกิจการงาน
หาบุญได้ก็ต้องใช้บุญเป็น
และความสำเร็จของชีวิต
ต้องเรียกบุญมาใช้อย่างนี้
เพราะฉะนั้น
ดูอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
หาบุญได้ก็ต้องใช้บุญเป็น
พระองค์ทรงเจอวิกฤตผจญมารพระองค์ก็ทรงเรียกบารมี 30 ทัศมาช่วย
ต้องเรียกบุญมาใช้อย่างนี้ ดูตัวอย่าง
ที่เรากำลังผจญมารอยู่ตอนนี้คือวิกฤตทางเศรษฐกิจ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงเจอวิกฤต
เพราะฉะนั้น เราก็ต้องนึกถึงบุญบารมีที่เราสั่งสมมาเอามาใช้
ผจญมาร พระองค์ก็ทรงเรียกบารมี 30 ทัศ
เรากำลังเดินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มาช่วย ที่เรากำลังเผชิญมารอยู่ตอนนี้
บารมีแรกที่พระองค์ทรงนึกถึง คือทานบารมี
คือวิกฤตทางเศรษฐกิจ
บุญที่เราทำมาก็เยอะแยะ
เพราะฉะนั้น
ทั้งกฐินผ้าป่า
เราก็ต้องนึกถึงบุญบารมี
และหลายๆบุญ
ที่เราสั่งสมมา
ศีลเราก็รักษา
เอามาใช้
ภาวนาเราก็นั่ง นึกเอาบารมีทั้งหลายมารวมกัน
เรากำลังเดินตามรอย
แล้วจะผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ดังนั้นขอให้ทุกคนไปชักชวนกันมาสวดเยอะๆนะ และสวดให้ถูกหลักวิชา เพื่อเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับชาวโลกทั้งหลาย ให้ได้บุญกันเยอะๆทุกคนทั่วโลกนะ จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ได้ย่ำระฆังทองระฆังธรรมจำนวน 81 ครั้ง ก่อนที่เข้าสู่เป้าหมายการสวดต่อไป ทุกคนก็ได้ร่วมใจกันสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตร ส่งท้ายยอดเก่าอีกหนึ่งจบ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาแจ้งยอดสวดในครั้งต่อไป ด้วยยอดสวด
ติสุนา
6,562 ล้านจบ
ขัต
เนื่องในวาระครบรอบ
ตังสุมังคลัง
8 ปี โครงการสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตร
สุปาภาตังสุ
ตรงกับวันอาสาฬหบูชา
ทิตังสุขันโน
วันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคมพุทธศักราช 2567 ค่ะ
สุมุโหตโต จะสุยิตทังพลัมมจาริสุปทะ
ธรรมจักรเนี่ยเป็นบทที่สวดอยู่แล้วนะคะ สวดเป็นประจำอยู่แล้วที่บ้าน แต่ว่าวันพระใหญ่เนี่ย สวดที่บ้านมันรู้สึกว่าไม่ได้แล้วค่ะ เราต้องมาสวดที่พระเจดีย์พระพุทธเจ้า1 ล้านพระองค์ตรงนี้ค่ะ เพราะว่ารู้สึกถึงความ สงบแล้วก็เป็นบุญที่ ยิ่งใหญ่กว่าสวดคนเดียวที่บ้านนะคะ สวดแล้วก็รู้สึก เย็นกายเย็นใจค่ะ ก็อยากเชิญชวนนะคะ ถ้าใครมีเวลาว่างหรือมีโอกาสนะคะ ก็มาสวดธรรมจักรฉลองชัยที่นี่กันนะคะ จะได้รู้สึกว่าเราเป็นชาวพุทธที่พร้อมทั้งศีลสมาธิปัญญา แล้วก็มารวมกันสวดตรงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ค่ะ
ด้านชมรมพุทธศาสตร์สากลร่วมกับชมรมพุทธรักษาจังหวัดชายแดนใต้จัดโครงการปฏิบัติธรรมพุทธรักษาจังหวัดชายแดนใต้รุ่นที่ 1 ปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ ระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 มิถุนายนที่ผ่านมาชมรมพุทธศาสตร์สากลร่วมกับชมรมพุทธรักษาจังหวัดชายแดนใต้จัดโครงการปฏิบัติธรรมพุทธรักษาจังหวัดชายแดนใต้รุ่นที่ 1 ปีพุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา โดยได้รับความเมตตาจากพระประเสริฐศักดิ์ พุทธิวโร และพระนาวีธรรมทโร เป็นที่ปรึกษาโครงการ พร้อมทั้งได้ลงเทศสอนธรรมะแก่ผู้เข้าร่วมโครงการด้วยค่ะ โดยในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 62 ท่าน ประกอบด้วยคณะผู้บริหาร คุณครู และบุคลากรทางการศึกษา จากจังหวัดนราธิวาส 12 ท่าน จังหวัดปัตตานี 12 ท่าน จังหวัดยะลา 25 ท่าน และจังหวัดสงขลา 13 ท่าน ซึ่งทุกท่านล้วนมีความตั้งใจในการศึกษา และปฏิบัติตามธรรมะอย่างดียิ่ง นอกจากนี้ทางโครงการยังได้รับความเมตตาจากพระจุมพล ปุญญพโล พรรษา 29 หัวหน้าศูนย์ฝึกอบรมบุคลากร สำนักเผยแผ่วัดพระธรรมกาย ได้ลงเทศสอนในหัวข้อ ครูผู้มีหัวใจพระบรมโพธิสัตว์ และพระสมุพรหมสรร อภิวัฒโน พรรษา 16 ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ ได้ลงเล่าปกิณกะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้สั่งสมบุญ และหมั่นฝึกสมาธิให้ได้อย่างตลอดต่อเนื่อง ทั้งนี้ระหว่างเข้าร่วมโครงการทุกท่านยังได้ร่วมพิธีถวายภัตตาหาร และจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน พิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง สวดมนต์ ฟังธรรม ปฏิบัติธรรม และพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา สำหรับโครงการปฏิบัติธรรมพุทธรักษาจังหวัดชายแดนใต้ จัดเป็นประจำทุกปี ปีละ 2-3 รุ่น เพื่อเปิดโอกาสให้คุณครูไทยพุทธในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนใต้ มาร่วมกิจกรรมการทำทาน รักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนา ตลอดจนการฝึกฝนอบรมตนเองตามหลักพุทธวิธี นำธรรมะที่ได้ศึกษาเรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง สังคม และประเทศชาติสืบต่อไปค่ะ
ครูชื่อนางสาวพัชราคุณากรวดีค่ะ มาจากโรงเรียนอนุบาลศรีบำรุงจังหวัดยะลาค่ะ แรกเริ่มเดิมทีนะคะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมหนุนแรงใจช่วยครูใต้มาก่อนเป็นเวลา 3 ปีค่ะผอ.ที่โรงเรียนค่ะ แนะนำให้มาเข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมชมรมพุทธรักษา จังหวัดชายแดนใต้ในปีนี้ค่ะ วันแรกก็รู้สึกประทับใจในกิจกรรม มีประโยชน์มากเลยค่ะ รู้สึกว่าความรู้ที่พระอาจารย์ให้ หรือแม้แต่พระอาจารย์จุมพลที่ท่านเสียสละเวลามาให้ความรู้นะคะ สามารถนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ทั้งในการเรียนการสอนเด็กๆ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะทำให้เราอยากจะทำบุญมากขึ้นนะคะ จากตอนแรกที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เข้าวัดเลยค่ะ จนพอได้มารู้จักชมรมนี้ได้มาร่วมกิจกรรมต่างๆ ก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำบุญมากขึ้น สะสมบุญบารมีอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปในอนาคตแล้วก็ภายภาคหน้า เพื่อที่จะสะสมบุญไปในชาติหน้าให้เราได้ รับสิ่งดีๆอะค่ะ ตั้งแต่มาก็ชอบหลายกิจกรรมนะคะ นั่งสมาธิปกตินั่งเองก็สมาธิไม่ค่อยดีอะค่ะ จะนั่งได้ไม่ค่อยนาน แต่พอมาที่นี่จะสามารถนั่งได้นาน เพราะว่าบรรยากาศก็ดีและพระอาจารย์ที่พูดก็บรรยายดีมากเลยค่ะ แล้วก็กิจกรรมช่วงจุดประทีปช่วงหัวค่ำนะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะคะ รวมทั้งผู้ใจบุญทั้งหลายนะคะ ที่ได้จัดกิจกรรมหนุนแรงใจช่วยครูใต้ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ หลายๆ อย่างมันทำให้รู้สึกว่ากำลังใจเราในการทำงาน มันก็ลดน้อยลง แต่พอเราได้เจอกิจกรรมแบบนี้ อย่างน้อยถึงแม้จะดูว่าเงินไม่เยอะนะคะ แต่สามารถเอาไปทำประโยชน์ได้อีกเยอะแยะเลยค่ะ ได้รู้จักคุณครูเยอะแยะจากต่างโรงเรียน จากที่เรารู้จักแค่ครูในโรงเรียนของเรา ตอนนี้พอเราได้มาจัดกิจกรรมอย่างนี้ ได้มีเพื่อนมากขึ้น ได้มีกัลยาณมิตรที่ดีมากขึ้น อยากให้มีจัดขึ้นทุกๆปีเลยนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ
ด้านศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างกุฏิพระประจำค่ะ พุทธศาสนิกชนในจังหวัดนครปฐมและใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างกุฏิพระประจำณศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมโดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลและเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าโดยมีพันตำรวจเอกดร.สมศักดิ์กัลยาณมิตรสายใจกัลยาณมิตรยอดกัลยาและกัลยาณมิตรพุทธรักษาเนียมเล็ก ท่านประธานทอดผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งน้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันน้อมถวายกองบุญต่างๆและเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญในครั้งนี้ สำหรับพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจกันกลั่นทรัพย์ใสๆตั้งใจมาร่วมกันทำบุญเพื่อร่วมสร้างกุฏิพระประจำถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ให้ท่านได้พักและคลายความกังวลในเรื่องที่พักอาศัย จะได้ทำความเพียรได้อย่างเต็มที่ซึ่งเป็นประโยชน์ในการบำเพ็ญสมณะของคณะสงฆ์เป็นอย่างยิ่งค่ะ ด้านวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายได้ส่งมอบอาหารแห้งอาหารสำเร็จรูปและเครื่องดื่มให้กับโรงเรียนบ้านแม่นาจางเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายได้ส่งมอบอาหารแห้งอาหารสำเร็จรูปและเครื่องดื่มรวม8รายการให้กับโรงเรียนบ้านแม่นาจางเหนืออำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งโรงเรียนนี้มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 75 คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน โรงเรียนตั้งอยู่พื้นที่สูงและทุรกันดาร มีระยะทางห่างไกลจากอำเภอแม่ลาน้อยประมาณ 73 กิโลเมตร และห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2 ประมาณ 103 กิโลเมตร นักเรียนเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง มีฐานะยากจน ซึ่งทางนายอภินันท์ ขัตติยะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่นาจางเหนือ พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียน ขอขอบพระคุณทางวัดพระธรรมกายที่ได้บริจาคอาหาร ยาสามัญประจำบ้าน ขนมและนมให้กับเด็กๆนักเรียน โรงเรียนบ้านแม่นาจางเหนือในครั้งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์แก่เด็กๆเป็นอย่างมากค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวสารที่น่าสนใจจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ ทั้งที่วัดและทางออนไลน์ผ่านระบบ Zoom ค่ะ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทั้งที่มาร่วมพิธีกรรมงานบุญที่วัดและร่วมพิธีกรรมทางออนไลน์ปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรเรวดีนอร์แมนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารทั้งภาษาบาลีและภาษาไทยพร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิต และตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้น้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความอบอุ่นและเบิกบานใจ ส่วนภาคบ่ายหลังจากผู้มีบุญทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันแล้ว ได้ประกอบพิธีถวายกองบุญค่าน้ำค่าไฟบำรุงวัด โดยมีคณะเจ้าภาพจำนวน 9 คณะ ได้ร่วมถวายกองบุญในครั้งนี้ ซึ่งผู้แทนนำกล่าวคำถวายได้แก่กัลยาณมิตรเสาวนีปิ่นเพชร และกัลยาณมิตรเรวดีนอร์แมน พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธี คณะเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่าน ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังปกิณกะธรรมจากพระอาจารย์วรวุฒิ วจนัคขโม เรื่องพระนางปตาจาราเถรี ภิกษุณีผู้เลิศด้านพระวินัย ซึ่งพระนางปตาจาราเถรีมีความชำนาญในพระวินัยมาก จนได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลาย ผู้ทรงพระวินัย และพระนางปตาจาราเถรีได้เป็นกำลังในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่งมีคุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างมากมาย อาทิ เป็นผู้มีความตั้งใจจริง และเป็นผู้แนะแนวชีวิตที่ดีเป็นต้นค่ะ ด้านวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมฝึกนั่งสมาธิให้กับชาวท้องถิ่นค่ะ แผนกเผยแผ่ชาวท้องถิ่น Peace Point Meditation ของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมฝึกนั่งสมาธิให้กับชาวท้องถิ่น ซึ่งได้จัดเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ โดยครั้งนี้มีชาวท้องถิ่นมาร่วมปฏิบัติธรรมจำนวน 50 ท่าน โดยทุกท่านได้ร่วมกันออกกำลังกายยืดเส้น เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการนั่งสมาธิ ก่อนที่จะได้รับฟังกำหนดการและข้อควรปฏิบัติระหว่างเข้าร่วมโครงการ จากนั้นพระอาจารย์ไมเคิล วีระธรรมโม และพระอาจารย์นิก สันตจิตโต ได้เมตตาสอนวิธีการทำสมาธิเบื้องต้น และนำนั่งสมาธิเป็นเวลา 40 นาที นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้บรรยายธรรมในหัวข้อธรรมะเนื่องในวันพ่อ ก่อนที่จะได้เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ซักถามปัญหา เพื่อนำไปปรับปรุงการปฏิบัติธรรมของตนเองให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งการปฏิบัติธรรมในวันนี้เป็นไปด้วยความสงบและอบอุ่น โดยทุกท่านต่างได้รับความสุขทางใจ และประทับใจในธรรมะที่พระอาจารย์ได้นำมาเทศสอนเป็นอย่างมากค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีช ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ โดยภายในงานพระวันเฉลิม สมะวังโสท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่หมู่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วโดยกัลยาณมิตรชัยรัตน์ประสบญาติกัลยาณมิตรภูลศรีด่านวนิชและกัลยาณมิตรอัครภักดิ์ทานเป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าบางสุกุลจีวร ส่วนกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุนเป็นประธานกล่าวคำอธิษฐานจิต ซึ่งในโอกาสนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชนผู้มีบุญได้ร่วมกันทอดผ้าบางสุกุลต่อหน้าท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบางสุกุล จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยกัลยาณมิตรจันทรา เลาหะสุพิษกัลยาณมิตรเกรซนอวิชและกัลยาณมิตรสุทธิเมธผ่องกลางเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรอิสรพงษ์สามหมอเป็นประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะประธานบุญพิธีและสาธุชนผู้มีบุญได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆเพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเบิกบานในบุญกันทุกคนค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรณเมืองบราเดนตันรัฐฟลอริดาค่ะ โดยภายในงานบุญครั้งนี้พระอาจารย์ได้เมตตานำคณะกัลยาณมิตรที่อาศัยอยู่ในเมืองบราเดนตันรัฐฟลอริดาและใกล้เคียงปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยประธานกองบุญได้แก่กัลยาณมิตรอนงนาถ รอเรแทนและครอบครัวพร้อมกันนี้ประธานและสาธุชนผู้มีบุญได้ถวายภัตตาหารและถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้คณะสงฆ์ได้ประพรมน้ำมนต์และให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของบ้านรวมทั้งเพื่อนกัลยาณมิตรที่มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ สำหรับกิจกรรมงานบุญปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรในครั้งนี้สาธุชนทุกท่านต่างปลื้มปิติและเบิกบานในบุญเป็นอย่างมากที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญร่วมกันทั้งยังได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์มาเป็นเนื้อนาบุญ นำจัดปฏิบัติธรรมถึงที่บ้าน ในโอกาสนี้ทุกท่านยังได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้BOON NEWS มี Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดอันดับ Top 10 ค่ะ สำหรับ Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะอันดับที่ 1 นครหลวง 10 อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 นครหลวง 6 อันดับที่ 4 นครหลวง 4 อันดับที่ 5 นครหลวง 13 อันดับที่ 6 นครหลวง 16 อันดับที่ 7 นครหลวง 17 อันดับที่ 8 นครหลวง 9 อันดับที่ 9 นครหลวง 8 และอันดับที่ 10 นครหลวง 5 ค่ะ ส่วน Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะอันดับที่ 1 จังหวัดศรีสะเกษอันดับที่ 2 จังหวัดอุบลราชธานีอันดับที่ 3 จังหวัดกาฬสินธุ์อันดับที่ 4 จังหวัดกำแพงเพชรอันดับที่ 5 จังหวัดขอนแก่นอันดับที่ 6 จังหวัดปทุมธานีอันดับที่ 7 จังหวัดนครราชสีมาอันดับที่ 8 จังหวัดอ่างทองอันดับที่ 9 จังหวัดสุรินทร์และอันดับที่ 10 จังหวัดเลยค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BOON NEWS มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกนะคะร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยยอด 6,562 ล้านจบเนื่องในวาระครบรอบ 8 ปีโครงการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรตรงกับวันอาสาฬหบูชาวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 สวดแล้วสามารถส่งยอดสวดได้ที่ forbetterworld.com ค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกนะคะร่วมพิธีประดิษฐานลูกนิมิตมหาสมบัติผูกสีมาสถาปนาอุโบสถบูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย 3 ประเทศ 3 ทวีปณ วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะ และขอเชิญชวนชายไทยสมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทรุ่นเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2567 ซึ่งจะอบรมระหว่างวันที่ 30 มิถุนายน ถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 โดยสมัครและสัมภาษณ์ได้ที่หมู่บ้านบรรลุธรรมตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายนเป็นต้นไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-538-8867 และ 086-755-0822 ค่ะ และขอเชิญชวนเยาวชนชายนะคะ อายุระหว่าง 9-16 ปี สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรโรงเรียนนานาชาติ รุ่นที่ 13 โดยจะอบรมระหว่างวันที่ 7 ถึง 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 โดยสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ สมัครผ่าน LINE ID @TTY072 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086-077-6000 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า สังหิระปัญญสะวิวโร ชายเต เมื่อไม่มีปัญญาความวิบัติก็เกิดขึ้นได้ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ